สวัสดีเจ้า วันนี้อัญจะพามากินสุคนธรสกั๋นแหมแล้วนะเจ้า แต่ว่ากิ๋นบ่อิ่มดีนะเจ้า ซื้อมาแหมสองหน่วย <laughs> อันนี้ก็หน้าต๋าบ่าถั่วรสหรือว่าสุคนธรสนะ แต่ว่าจะสุกงอมกว่านี้นะเจ้า ถ้าสุกนี่จะสีเหลืองนวลนะเจ้า สีเหลืองออกครีมๆ จะมีกลิ่นหอมนะเจ้า เป็นเอกลักษณ์ของบ่าถั่วรสหรือว่าสุคนธรสเนาะ อ่า พี่น้องภาคใต้เปิ้นฮ้องแตงสานะเจ้า มีหลายชื่อนะเจ้า คนเมืองฮ้องบ่าถั่วรสนะเจ้า รสชาติแตกต่างจากเสาวรสนะเจ้า เสาวรสนี่จะเปรี้ยวอมหวานนะเจ้า ส่วนอันนี้หวานอมเปรี้ยวนะ แทบ ถ้าสุกงอมไม่แทบจะบ่เปรี้ยวเลยนะเจ้า แล้วก็จะมีกลิ่นหอมละมุนมากๆนะเจ้า ผลอ่อนเอาไปแกงใส่ไก่หรือจะเอาไปผัดใส่หมูได้หมดนะเจ้า ผลอ่อนก็คล้ายๆฟักแม้วนะเจ้า เอาไปผัดเอาไปเนี่ยก็ได้แหละ เอาไปทำเป็นส้มตำก็ได้นะเจ้า บ่มีเหม็นเขียวนะเจ้า ลูกดิบเนาะ ส่วนลูกสุกนะเจ้า กินแต่ข้างในนะเจ้า วิธีขยายพันธุ์ก็อย่างที่บอกนะคะ คือเพาะเมล็ดอย่างเดียวนะเจ้า อ่า มาดูข้างในกัน โอ้ แม่ <laughs> โอ้ย หันก็เหลือน้อยนึ่งนะเจ้า อันนี้ก็หน้าต๋าข้างในสุคนธรสนะเจ้า นะคะ ข้างในก็จะเม็ดเล็กๆนะคะ เม็ดเหมือนเสาวรสนะคะ แต่รสชาติคนละเรื่องกันนะเจ้า อันนี้มันจะหวานหอมละมุนนะเจ้า มีเอกลักษณ์นะ หอม หอมคล้ายๆวานิลาเลยอะ หอม อ่า อันนี้ค่อนข้างเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าเมื่อวานมันค่อนข้างสุกนะจ๊ะ สุกงอมเลยเนาะ อันนี้เปลือกยังออกสีเขียวๆน้อยก็ รสชาติออกจะเปรี้ยวๆหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เกือบๆเสาวรสแล้วล่ะ <laughs> อ่า แต่ถ้าจะให้ลำก็ใส่น้ำผึ้งก็ได้นะจ๊ะ ใส่น้ำตาลนิดน้อยก็ได้ แต่อันเป็นคนกินเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ไม่มีผลกับอันนะ <laughs> แต่เมื่อวานอร่อยกว่านะคะ เมื่อวานมันจะมีออกหวานอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ วันนี้หวานอมเปรี้ยวนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เปรี้ยวอมหวานนะคะ เมื่อวานหวานอมเปรี้ยวนะคะ แซ่บนะคะ แนวอยู่แนวกิ๋นไทบ้านของแท้เลยนะเจ้า ผลไม้พื้นบ้านเนาะ วิธีปลูกเสมือนยากนะเจ้า ใช้วิธีเพาะเมล็ดนะเจ้า แล้วก็ไปปลูก แต่เถานึ่งเวลาเป็นต้นแล้วนะ อยู่ได้หลายปีนะคะ ขั้นต่ำสามปีนะเจ้า แต่ถ้าดูแลรักษาลำต้นไอ้หรือว่าเถาให้ดี ก็อยู่ได้เป็น แม่บอกว่าอยู่ได้เป็นสิบปีเลยนะเจ้า ก็คล้ายๆมันมู่นะเจ้า ถ้ามีเหง้ามีหัวอยู่ข้างล่างก็ออกทุกปีนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ดูแลเถาเนาะ ชอบขึ้นต้นไม้ใหญ่นะเจ้า ทำเป็นค้างก็ได้นะเจ้า ทำเป็นค้างนะ ทำเป็นล้างนะ เพื่อเป็นขึ้นเนาะ แต่คนต่างจังหวัดนิยมปลูกขึ้นต้นไม้ใหญ่นะเจ้า คือต้นไม้ไปเลย มันบอกเหมือนพี่เลี้ยงนะคะ ต้นไม้ใหญ่เป็นพี่เลี้ยงค่ะ อันนี้ก็เป็นจะเป็นคาบเป็นเครือปีนขึ้นไปนะ เครือจะเส้นใหญ่หน่อยนึงนะ ประมาณแค่นี้ค่ะ ประมาณครึ่ง ครึ่ง ครึ่งนิ้วอะ <laughs> ประมาณสองเซน เออ ประมาณนั้น เส้นเครือ เครือจะใหญ่นะคะ เครือสุคนธรสหรือบ่าถั่วรส <laughs> อันนี้คือเนื้อค่ะ เนื้อตรงนี้กินได้นะคะ เมื่อก่อนอันก็กิน แต่มันจะมีความละมุนอย่างเดียว มันจะไม่มีความหวานอะไรเลยนะคะ แต่คือเมล็ดข้างในมันจะหวานนะคะ มันกินได้นะคะ เขานิยมเอาลูกเด็ดไปแกง อ่า แล้วก็เอาไปผัด หรือเอาทำเป็นส้มตำก็ได้นะคะ แต่มันจะไม่มีกลิ่นมะละกอนะ มันจะมีกลิ่นมะถั่วรสแตนนะจ๊ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็หน้าต๋าบ่าถั่วรสของเฮานะจ๊ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย